เจริญพร สวัสดีทุกๆคนนะวันนี้ เจอกันในวันศุกร์ ทุกวันศุกร์ ก่อนที่เราจะได้หยุด การงานกันในวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ เราได้มีโอกาสได้มารวมกัน สวดมนต์ เจริญสมาธิ ให้จิตสงบจะได้เกิด ปัญญาขึ้นมา ซึ่งการสวดมนต์นี้ก็เป็นการระลึกในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า เพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พระองค์ก็ได้เทศสอน นะประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา ตอนเช้าตอนเย็น ในเวลากลางคืนพระองค์ก็ทรงโปรดเทวดาอีก อันนี้เป็นกิจที่พระพุทธเจ้าของเราได้ทำเป็นประจำ นี่พวกเรามาในสมัยนี้เนี่ย นั้นเราก็ อาจจะเกิดทันสมัยพุทธเจ้าก็ได้ นะ แต่เรามาอยู่ในสมัยนี้การที่วันหนึ่ง เรามีโอกาสเวลาได้มาสวดมนต์ ภาวนา บางคนก็อาจจะคิดไปว่าไอ้สวดมนต์นี่เหมือนกับร้องเพลง เป็นทำนอง ต่างๆหลวงพ่อชาก็เคยพูดว่าให้เราสวดไปก่อน เรายังไม่เข้าใจความหมาย เราก็สวดไปก่อน สมัยก่อนก็มีเป็นภาษา บาลีแปลเป็นไทย เดี๋ยวนี้พวกเราก็คงจะเข้าใจความหมายกันละ นะเป็นบาลี ก็มีแปลเป็นภาษาอังกฤษ เข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งขึ้นมา ในบทสวดมนต์ อย่าไปเข้าใจว่าการสวดมนต์นั้น เสียเวลามาก และก็ได้ประโยชน์น้อย ไม่ใช่อย่างนั้น ว่าเราสวดมนต์สวดด้วย เสียงที่ดังพอสมควร มีสติในการสวดมนต์ด้วยเนี่ย เป็นอุบายวิธีให้จิตของเราสงบ เป็นสมาธิ เกิดขึ้นมาได้ การสวดมนต์นั้นจึงมี อานิสงส์มากมายทีเดียว เพราะเป็นการเจริญในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ในขณะที่เราสวดไปจิตอาจจะสงบ เกิดปีติ เกิดสมาธิ เราอาจจะหยุดสวดมนต์ได้ภาวนา นั่งสมาธิต่อก็ได้ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธินี่ก็ควรที่จะสวดมนต์ ที่ปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วก็ ใจที่เราวนวุ่นวาย ตลอดทั้งวันเนี่ย จะสงบระงับมาได้ระดับหนึ่ง พอตอนเริ่มต้นในการนั่งสมาธิเลย นะ จิตจะฟุ้งซ่านวุ่นวายเพราะฉะนั้นก็ให้เรานี้ สวดมนต์ซะก่อนก่อนที่จะเจริญจิตนั่งสมาธิ การสวดมนต์นี้ก็มีอานิสงส์ที่ ยิ่งใหญ่มากทีเดียว เพราะการที่จะบรรลุ คุณธรรม ที่ว่าเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามี พระอนาคามีหรือพระอรหันต์ที่ว่าสูงสุดนี่ ก็มีด้วยกันหลายวิธีการว่า เราได้ฟังธรรม การที่ได้ฟังธรรมนั้นได้พิจารณาในธรรมะก็สามารถที่จะเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้ หรือว่า พวกเราได้สนทนาธรรมกันอย่างนี้ ก็บรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุดได้เหมือนกัน บางครั้งเกิดจากการแสดงธรรม และพิจารณาธรรมไปด้วยก็ได้สำเร็จ สูงสุดเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน ตลอดจนว่า เมื่อจิตของเราสงบแล้วก็เกิดวิปัสสนาญาณขึ้นมา ก็ทำให้เราได้สำเร็จได้ในอานิสงส์แห่งการ สวดมนต์ นะภาวนา เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ นะพวกเรานี้มีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถึงวันนี้เรามารวมกัน สวดมนต์กันทุกวันศุกร์ แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านของเรานี่เรามีโอกาส เราก็สวดมนต์ได้ เมื่อเราโอกาสเวลาน้อยเรามีซีดีธรรมะซีดีสวดมนต์ก็เปิดในรถ เวลาที่เราจะไปทำงาน หรือเรามีเวลาว่างเราก็เปิดฟัง การสวดมนต์ อันนี้เป็นอานิสงส์ที่ จะเกิดขึ้น นะ ในการสาธยายในธรรมะ และสิ่งสำคัญเมื่อเราสวดมนต์ไปแล้ว เราเทวดาทั้งหลาย นะในชั้นสูงสูงขึ้นไป ยิ่งชั้นยามาเนี่ย ชั้น ดาวดึงส์แล้วก็ชั้นยามาเทวดาชั้นยามานี้ พระสูตรท่านก็บอกว่าส่วนมากใส่ชุดขาว และก็ชอบในการที่จะสวดมนต์ ชอบในการที่ฟังธรรม ในขณะที่พวกเราได้สวดมนต์ภาวนาสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเราเทวดาทั้งหลาย ก็จะมาห้อมล้อมเราพรหมทั้งหลายก็จะมาห้อมล้อมที่จะมาฟัง เสียงสวดมนต์ซึ่งเป็นกระแสจิตที่มีความเยือกเย็น มีนั้นพระที่ท่านอยู่ในป่าก็ดี นะท่านจะเจริญ สมาธิท่านจะสวดมนต์ซะก่อน เทวดาก็ชอบฟัง บางครั้งก็เห็นเทวดามาเต็มไปหมดใส่ชุดขาวมา นะมาฟังธรรมกัน อย่างเนืองแน่นทีเดียวนี่ นั้นการสวดมนต์นี้ ยังมีอานิสงส์มากมายทีเดียว เมื่อเราจิตเราสงบเราพิจารณา สวดมนต์สั้นๆเจริญจิตภาวนาพิจารณา เช่นคำว่าพุทโธอย่างนี้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราพิจารณาใจของเราท่านรู้อะไร พระเจ้าพระองค์รู้อะไรตื่นจากอะไรเบิกบานอะไร นะเบิกบานแล้วโดยที่ท่านมีธรรมะ ตื่นแล้วจากความหลง รู้แล้วด้วยความเป็นจริง เราก็พิจารณาตาม เราก็มีโอกาสที่จะได้มรรคผลนิพพานได้พระอานิสงส์การสวดมนต์สาธยาย ถือเป็นการปฏิบัติ ในภาคภาวนาทีเดียว นะที่สำคัญ เพราะฉะนั้นพวกเราขอให้มีจิตศรัทธาและให้พยายามสวดมนต์ โดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์แล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ ที่สำคัญของพระทีเดียว ในสองเวลาต้องเข้ามาเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้า นะเพื่อที่จะสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเพราะถือว่าเป็น ผู้นำเป็นผู้ที่เสียสละเข้ามา อุปสมบทแล้วต้องตั้งใจสวดมนต์แล้วก็ต้องสวดให้ได้ นะทุกบท ในความชัดเจน สวดจนเป็นสมาธิ ความฟุ้งซ่านทั้งหลายนั้นก็จะหมดไปได้ ในสมัยพุทธกาลก็มีนะ อุบาสกคนหนึ่งก็มีจิตศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์คราวนี้เวลาที่ใกล้ที่จะ มรณภาพไปแล้วก็ได้นิมนต์พระสงฆ์เนี่ย มาสวดมนต์สาธยาย นะธรรมะให้ฟัง นะเธอก็มีจิตที่เบิกบานอิ่มใจมากทีเดียว อันนี้เธอก็ทำบุญไปมาก เราเทวดาทั้งหลาย นะทุกชั้นฟ้าเลยก็มี ราชรถมาคอยรับ นะว่าเธอนี้จะไป สวรรค์ชั้นไหนเทวดาทุกชั้นก็มารับแหละ แต่ว่า จิตของท่านนั่นก็เกิดปิติเกิด ความสุขใจที่ฟังเสียง พระสงฆ์ธรรมสาธยาย สวดมนต์ให้ฟัง ซึ่งเป็นธรรมะ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไม่รู้สึกจะเบื่อหน่ายยังไม่อยากจะไป ชั้นไหนเลยอยากจะฟังให้จบก่อน เราเทวดาก็บอกให้ขึ้นมาเถอะนะเรามารอแล้วเนี่ยรีบมาขึ้นมาในราชรถ ท่านก็เลยบอกว่านะ พอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนว่าอย่างนั้นนะ แต่คราวนี้ ลูกสาวของท่านก็เห็นว่าบิดาบอกว่าให้หยุดก่อนหยุดก่อนพอแล้วพอแล้ว อย่าเพิ่งมาเรียกเลยมาสวดเลย ก็เลยนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์กลับไป อุบาสกผู้นั้นก็ไม่ได้ยินเสียงสวดมนต์ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวก็บอกว่าเมื่อกี้พ่อเนี่ยก็เพ้อเพ้อไป ไม่มีสติ นะก็บอกว่าให้หยุดก่อนหยุดสวดมนต์แล้วทำไมตอนนี้พ่อมาถาม ส่วนพ่อก็ตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อกี้เราเทวดามาทุกชั้นฟ้า มารอรับจิตของพ่อไป ที่ไปอยู่ชั้นต่างๆแต่ว่าพ่อนั้นกำลังมีปิติมีความสุขในการฟังพระธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระท่านสาธยายมนต์ หลังจากที่ท่านได้ มรณภาพไปแล้วท่านก็ไปสู่ในที่พระวิมานของท่าน นี่แม้ว่าท่านสร้างบารมีมามากแล้วก็ตามเป็นพระอริยบุคคลด้วย แต่ท่านก็ยังชอบฟังเสียงสวดมนต์นั่นนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อพวกเราทั้งหลายเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ให้ตั้งใจแต่ เสียงสวดมนต์นี้มันก็จะก้องอยู่ในใจของเรา และเสียงพระธรรมมันจะก้องในใจของเรา พอเสียงสวดมนต์ก็ดีสาธยายมนต์ก็ดีสาธยายพระวินัยก็ดีนี่ ทำให้จิตของเราที่ฟุ้งซ่านอยู่มันก็หายไป จิตก็สงบเข้ามาเป็นสมาธิ แม้ว่าเราอยู่ในสถานที่น่ากลัว แต่เมื่อเราสวดมนต์ขึ้นมาแล้วหรือภาวนาหรือคำว่าพุทโธเข้ามาแล้วความหวาดกลัวทั้งหลาย ก็จะหายไป ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ งั้นก็อานิสงส์สวดมนต์จึงมี มากมาย นะทีเดียวทำให้เรามีศรัทธา เพิ่มพูนขึ้นไปทำให้เราเกิดปัญญาเกิดสมาธิ จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อเราสวดบทแผ่เมตตาไปก็ใจของเราก็มีความเยือกเย็น เราเทวดาทั้งหลายพรหมทั้งหลายก็ มาอนุโมทนาสาธุการตามรักษาผู้ที่ สวดมนต์นี้ให้แคล้วคลาด ปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลาย ซึ่งจะมีอันตรายถึงชีวิตก็แคล้วคลาดปลอดภัยได้ มากมายทีเดียว เราจึงเมื่อเราสวดแล้วจิตสงบแล้วก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้เพราะฉะนั้นให้เรามีความ ตั้งใจมีความศรัทธาเชื่อมั่น ในคุณพระรัตนตรัยและสรรเสริญคุณของท่าน ในขณะเดียวกันเราจะได้กราบขอขมา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และการสวดมนต์นั้นก็ทำให้กายวาจาใจของเรานั้นก็เบิกบาน เป็นกายวาจาใจที่มีความ บริสุทธิ์ในขณะนั้นความโลภความโกรธความหลงก็ ไม่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นบุญ เป็นบุญอย่างหนึ่งทีเดียว เราก็มีการทำทานแล้ว มีศีลแล้วมีสวดมนต์ก็เป็นอุบายที่จิตที่จะ ให้เกิดสมาธิ นะเกิดปัญญา สมัยที่อยู่กับหลวงปู่ชาถึงว่าพระท่านจะเดินทางไป ใกล้ๆท่านก็บอกให้สวดมนต์นะ อาจจะสวดมนต์ใน พระปริตรก็เป็นการสวดมนต์เหมือนกันเป็นการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง แม้ในสมัยพุทธกาลเมืองไวสาลีมีโรคระบาด คนเป็นโรคระบาดมากมายฝนก็แล้ง สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสให้พระสงฆ์นั้นท่านสวดมนต์ เจริญพุทธมนต์ปรากฏว่าฝนก็ตกมา ล้างโรคร้ายแรงทั้งหลายนั้นก็ หายไปจากเมืองไวสาลีได้ นี่ประโยชน์ ของการสวดมนต์จึงมีอานิสงส์มากมายดังที่กล่าวมานี้ เป็นพวกเราเป็นชาว พุทธที่มีศรัทธาอยู่ในประเทศสิงคโปร์มาเลเซียก็ตามในเมืองไทยก็ตาม ก็ขอให้ตั้งใจ ผู้ที่มีความตั้งใจอยู่แล้วมุ่งมั่นอยู่แล้ว นะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว พอที่สวดไปแล้วจะรู้สึกว่าขี้เกียจขึ้นมาขาดความอดทนขึ้นมาก็ให้ตั้งใจ ให้อดทนให้พยายามสวดไปจนว่าเกิดสมาธิ เกิดศรัทธาแนบแน่นในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จากเหตุสงฆ์นะครับที่ก็ สนทนากันบ้างเนาะมันก็เนื้อหามันจะหนักไปหน่อย มีใครมีประสบการณ์บ้างเราสวดมนต์เป็นยังไงบ้าง ชอบไหมชอบสวดมนต์ไหมแล้วก็ได้อานิสงส์ยังไงบ้างถามดู มากี่คนวันนี้มากี่คนเนาะเหมือนเจียมั่งเขียนเหมือนเจียไหม มีไม่มีประสบการณ์อะไรไหมที่สิงคโปร์สวดมนต์แล้วเป็นไงบ้างสงบไหมใจสงบไหมสวดแล้วใจสบายไหม
โคกาครับ เซราถามว่า มหาสมัยสูตร สวดกลางคืนได้ไหมครับเพราะว่าเขารู้สึกเขา สวดมนต์มี อะไรมาครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นเฉพาะเทวดาครับรู้สึกอาจจะเป็นยักษ์ด้วยครับก็รู้สึกอาจจะไม่ค่อยสบายใจ จะรู้สึกเคยเห็นเคยได้ยินว่ามีพระบอกว่าห้ามสวด มหาสมัยสูตรช่วงกลางคืนครับ นี่จริงหรือเปล่า
เป็นการระลึกในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต้องตั้งจิตให้ดีเราไม่ได้ไปสวดไล่ นะไม่ได้สวดไล่สิ่งที่ไม่ดี เราสวดเป็นการเจริญใน ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิตใจแผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้ตั้งใจเป็นกุศลก็ไม่เป็นอันตรายอะไรหรอก นะ ให้ตั้งใจอย่างนั้นสวดได้สวดกลางคืนก็สวดได้
เฉพาะมหาสมัยสูตรนะครับสวดได้เลยครับ
ทุกบทนั่นแหละทุกบทสวดได้หมด แต่เราสงสัยอยู่แล้วก็สวดบทอื่นก่อนก็ได้โยมสวดธรรมจักรก็ได้ นะบทธรรมจักรกับพระวัตนสูตรอย่างนี้ เทวดาก็ฟังยักษ์เขาก็ฟัง ถ้าเรารู้สึกสวดแล้วไม่สบายใจสวดแล้วมีคนไม่สบายใจแล้วก็เอาบทอื่นก็ได้ ถ้ามีนะเล่าเรื่องอะไรฟังเรื่องไปสวด คือ ตอนนั้นก็ มีโยมไปด้วยกันคณะกันเดียวกันแหละไปวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย ก็ไปสวดมนต์ นะ ไปสวดมนต์ในถ้ำ ก็ไปชุมนุมเทวดาเนี่ยนะ ชุมนุมเทวดาแล้วสวดมนต์ ก็ เราเทวดาทั้งหลายก็มาดิ นะมาฟังสวด อันนี้คนที่สวดนั้นก็สวดถูกได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังหน่อยเหมือนกันนะในการสวดถ้ายังไงถ้าสวดไม่ได้ก็ดูตำราดูหนังสือไป เพราะว่าไปชุมนุมเทวดาขึ้นมาแล้วก็เทวดาเขาก็มา ที่จะมาฟังธรรม ของพระพุทธเจ้า นี่มีประสบการณ์นะแล้วก็ หลวงปู่บุญนาท่านก็ไปด้วยท่านก็บอกว่านี้เทวดามามากมายนะมาชุมนุมเทวดากัน แล้วก็สวดมนต์ อย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่ว่า เราพริตวาแล้วก็ธรรมดาไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าชมเทวดาเนี่ยเทวดาเขาได้ยินเขาจะมา ฟังธรรมสวดมงคลเนี่ย
เทวดาไม่ได้เราเทวดารู้สึกอะไรใช่ไหมครับ
เทวดาดีใจดีใจดีใจ
เฉพาะ ที่คนนั้นสวดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจแหละแต่ก็รู้ว่าสว
ยังดีใจ
ดไม่ค่อยได้แต่เทวดาเขาก็ดีใจ แต่ก็มีอานิสงส์นะอาจเล่าให้ฟังเรื่องนึงแหละ มีโยมเขาเดินทางจาก กรุงเทพมา เสร็จแล้วก็ อยู่ในรถ เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะ เมื่อรถวิ่งไปก็เขากลัวว่าจะเกิดอันตรายเขาก็สวดมนต์ นะสวดมนต์อิติปิโสภควาสบาคาโตสปฏิปันโนในสุดรถคันนั้นก็คว่ำลงไป คนในรถก็เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสมากเลยแต่เขามีสติ อยู่สวดมนต์ก็ไม่ได้รับอันตรายนะ มีคนจะมากำลังมาช่วยเขาก็รีบเคาะประตูเขาก็ช่วยเหลือ รอดพ้นอันตรายไปได้พอเขาออกไปไม่นานรถคันนั้นก็ไฟไหม้เลย นี่การที่ทรงของการสวดมนต์ก็ทำให้เขาแคล้วคลาด ปลอดภัยจากภัยอันตรายในการเดินทางอุปัติทั้งหลายได้นะ นี่ก็เลยเล่าเรื่องบริกรรมภาวนาคือการสวดมนต์เนี่ยคือมีสติ แม้ว่าเราไปเจองู ตัวใหญ่ๆเราเกิดภาวนาว่างูใหญ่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 ก็ทำให้สติเราอยู่เหมือนกันนะ มีวัดหนึ่งก็มีพระท่านไปเข้าห้องน้ำ นะเข้าไปข้างในเสร็จก็ สบายใจ เข้าไปห้องน้ำนะห้องสุขาก็คือจะมีความสุขแล้ว ร่างกายมันเป็นทุกข์ พอเข้าไปท่านก็ล็อกประตูปึ้ง ปรากฏว่า งูเห่าเนี่ยยาวประมาณ3 เมตร สีดำเลย มันอยู่ในนั้น ตกใจพระก็ตกใจแล้วก็พระก็เคยบริกรรมอยู่ตอนนั้นเกิดบริกรรมพุทโธไม่ทันนะ ก็กระโดดไปด้วยงูใหญ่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 ท้องเสียงดังเลยนะ ไอ้ไฟงูมันก็ตกใจเหมือนกันนะมันก็ไม่กัด มันก็เลื้อยขึ้นเลื้อยลงมาอยู่ในห้องน้ำมันก็เลื่อนมีกระเบื้องไงไหมมันก็เลื้อยขึ้นไปมันก็ตกลงมา ไอ้พระก็ตกใจกับงูใหญ่งูใหญ่เรียกแต่งูน่ะ งูมันคงจะรู้ไอ้เรียกแต่เราทำไมว่าเราก็จะเรียกพระก็เรียกไม่ได้ มันก็เลื้อยไปเลื้อยมา ปรากฏว่า ก็เลยมีสติขึ้น นะมีสติขึ้น ทำยังไง งูมันก็คงจะเปิดประตูไม่ได้อะ พระก็เปิดประตูไอ้งูก็คงจะคิดว่าไอ้พระไปเปิดแล้วทิ้งวะ นะขังกันด้วยกัน พอพระจะเปิดประตูปุ๊บพระก็ออกพรวด ไอ้งูมันก็วิ่งพรวดไปด้วยกับพระนั่นนะ นี่ถ้าไม่มีสติเนี่ยนะการบริกรรมภาวนาเนี่ยมันก็มาจากเรื่องนี้แล้วก็มาต่อเรื่องนี้เนาะ นี่ขนาดสวดมนต์แบบท่อง บริกรรมแบบที่เราคิดถึงงูใหญ่งูใหญ่ อันนี้พวกเราเนี่ยมาบริกรรม ท่องสวดมนต์นะพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติคิดว่าอานิสงส์จะยิ่งใหญ่ ไพศาลมากทีเดียวนะ ถามเป็นไงมาเลเซียเป็นไงมีประสบการณ์ยังไงบ้างสวดมนต์ บรรดาธรรมะ เมตตารอดจิตตลามมี
โคกาครับตอนที่เปิดซีดีสวดมนต์ครับ รู้สึกที่ท่านอาจารย์ ส่งให้อันนั้นเทวดา หรือสัตว์มันจะมาฟังไหมครับถ้าเปิดซีดีอย่างเดียวครับ
อ๋อมานะเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ แล้วก็มีกระแสเสียงธรรมะนี่เขาก็ ฟังแล้วก็เย็นใจสบายใจเขาก็มาฟัง
หมายถึงว่าเทวดาฟังเย็นใจหรือผู้ฟัง
ผู้ฟังก็เย็นใจเทวดามาฟังเขาก็เย็นจิตเย็นใจได้
ผู้เปิดซีดี
ได้ยินเสียงได้
อ๋อครับ โคกาครับคือ เขา เปิดอันนี้ซีดีสวดมนต์ สวดปริตครับให้ ลูกสาวครับเด็กเด็กเด็กอ่อน ฟังครับทุกคืนครับก่อนนอนครับ จะช่วยให้นอนครับช่วยให้หลับแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เขาเปิดอันนี้แล้วก็ตอนที่สวดปริตเขารู้สึกเขามีขนลุกเลยครับ เลยอันนั้นที่เขาถาม ว่าเปิดซีดีเทวดามาได้ไหมครับ
มาได้มาได้
แต่ว่าที่ขนลุกนี่หมายถึงว่าเทวดามาหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่
เขาได้ยินเสียงเป็นเสียงธรรมะเนี่ยเขาก็เป็นกระแสเสียงอยู่แล้วเขาก็มาฟังได้ เหมือนกับสมมติว่าคน เรากำลังสวดมนต์อยู่อย่างนี้นะคนอื่นก็ฟังมนุษย์ก็ฟังก็จิตใจก็ร่มเย็นได้ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะเทวดาจิตใจก็เบิกบานได้อีกคนหนึ่งสวด ถ้าก็มาฟังก็เป็นกระแสเสียงที่เย็นจิตเย็นใจ
คือตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเปิด อันนี้สวดมนต์หลังจากสึนามิครับ ที่ภูเก็ตเกิดขึ้นครับ แล้วก็เขาเปิดทุกคืนนั้นครับเขาถามว่าถ้าเปิดซีดีสวดมนต์จะช่วยคนที่ตายในสึนามินั้นได้ไหมครับ
ถ้าเขาตายไปเห็นไหมเขายังมีกรรมอยู่ ถ้าเขายังมีกรรมอยู่นั่นก็คงจะยังช่วยได้ไม่มาก แต่เมื่อเขาฟังแล้ว แล้วเขาหมดกรรมแล้วเขาก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ก็ระลึกขึ้นได้เขาก็ไปสวรรค์ได้ นะแต่ในช่วงที่เขายังมีกรรมอยู่มันยังทุกข์อยู่ เขาก็อาจจะฟังแล้วมันยังไม่เข้าไปในจิตใจเขา เหมือนคนเราในโลกปัจจุบันนี่แหละ บางทีก็เราไปคนหนึ่งเปิดเสียงธรรมะ แต่ใจเขายังทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ก็ยังไม่รับ นอกจากจิตวิญญาณบางดวงเขาเริ่มที่กรรมเบาบางลงแล้วเขาก็รับ ในส่วนบุญนี้เขาก็จะไปเกิดดีได้ คงจะต้องรับพรแล้วมั้งในเวลาแล้วนะ เนาะ ก็แผ่เมตตาให้ นะบุญกุศลที่เราทำก็ให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะ แล้วก็บุญนี้ก็ให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดา มนุษย์ทั้งหลายพรหมทั้งหลายด้วยและเทวดาก็ได้ โดยบารมีพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เทวดาก็ให้รักษาเรา